วันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์พอร์ตภาพของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นหมวดหมู่ของโฮโลแกรมนะครับ แนวสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์นะ ถือว่ารวมกัน2อย่างนะครับ ก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยผมเพิ่งเริ่มทำแนวโฮโลแกรม ก็คือแนวเทคโนโลยีที่แบบ เป็นรูปเนี่ยสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย แล้วก็มีไอคอนนะ เรียกง่ายๆแบบบ้านๆว่า เป็นภาพไอคอนขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็คือใส่กราฟิกเข้าไปเล็กน้อย ในภาพถ่ายนะครับ มีทั้งแนว business แนวธุรกิจ แนวสิ่งแวดล้อมนะครับ ผมก็ได้ทำการส่งเข้าไป ตอนนี้เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยมีประมาณ 100 กว่าภาพนะครับ ใน 100 กว่าภาพเนี่ยครับ ต้องบอกเลยว่า แนวโฮโลแกรมสิ่งแวดล้อม ขายออกค่อนข้างเยอะนะครับ คือโฮโลแกรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมเริ่มทำเป็นชิ้นแรกๆในหมวดโฮโลแกรมนะครับ มีประมาณไม่ถึง10ภาพ แต่ขายออกไปได้แล้วประมาณ3ภาพ ตรงกันข้ามกับแนวโฮโลแกรม business หรือแนวธุรกิจการเงินนะครับ ยังขายออกไป1ภาพ แต่เป็นแนวภาพแบบ ภาพประกอบนะครับ ไม่ใช่ภาพเป็นภาพกึ่งภาพถ่ายนะครับ ก็เลยตอนนี้รู้สึกว่าผมก็จะเน้นหนักไปทางโฮโลแกรมสิ่งแวดล้อมก่อน รู้สึกเหมือนว่าผมแต่งภาพแล้วมันจะเข้าตา ลูกค้า ที่มาซื้อนะครับ เขาอาจจะมองว่าผมเนี่ยแต่งเข้าตาลูกค้า แนวสิ่งแวดล้อมมากกว่าแนว business นะครับ ผมเองเนี่ยสังเกตตลอดกับพอร์ตตัวเองนะครับ ว่า ภาพแนวสว่างของผมเนี่ย จะขายได้ก่อน ขายได้เร็ว แล้วก็ขายได้เยอะ แต่ยกเว้น พอร์ตหมวดที่เป็น background สีดำนะครับ แต่ในความเป็น background สีดำมันมืดก็จริง แต่ผมก็มีส่วนสว่างที่มันเคลียร์เนาะ ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ว่าทำไม background มันก็ขายดีนะครับ แต่พอเป็นภาพโฮโลแกรมเนี่ยทำไอคอนเหมือนกันระหว่าง business กับสิ่งแวดล้อม environment เนี่ยนะ ก็คือสิ่งแวดล้อม ทำไมมันถึง สิ่งแวดล้อมเนี่ยมียอดโหลดธุรกิจกับไม่มียอดโหลดนะครับ วันนี้เนี่ยก็มานั่งวิเคราะห์เล่นๆว่าแน่นอนเป็นเรื่องแสงนะครับ เนี่ยก็ผมจะทำภาพสไลด์ตามไปเรื่อยๆนะครับ มีการเติมแสง แสง flare แสงอาทิตย์ปลอม มีไอคอนที่ไม่รกมาก แล้วก็มีความสว่างนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ เขาเรียกว่าไงอะที่จากประสบการณ์ที่ไปฟังคนอื่นเขามาเยอะๆๆเนาะทั้งอาจารย์กูรูต่างๆเนี่ย แนวสิ่งแวดล้อมเนี่ยขายดีไม่แพ้แนวธุรกิจเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็จะมุ่งไปทาง สิ่งแวดล้อม แต่ว่าสำหรับของคนอื่นนะครับ ก็ถ้ายังไม่เริ่ม แล้วก็อยากลองแนวนี้ดูใช่ไหม ทุกคนก็ลองส่งแบบทั้ง2แนว2รูปแบบไป คือแนว hologram business ของผมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นโฮโลแกรมที่ภาพมันจะมืดๆสีเข้มๆสีแบบ สีมืดๆหน่อยนะ สีกรมกรมท่า สี ดำ สีน้ำเงินนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมแต่งแนวนี้คงไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นเท่าไหร่ แต่มันกลับไปขายดีใน Adobe Stock นะครับ ใน Adobe Stock เนี่ย ภาพแนวโฮโลแกรมสิ่งแวดล้อมของผมเนี่ย ไม่สามารถขายได้เลย ยังขายไม่ได้เลย แต่แนว Business เนี่ย ขายดีมาก บังปัวมากนะครับ มันก็แล้วแต่สไตล์ แล้วแต่เว็บไซต์ด้วยเนาะ นี่ก็คือ เอามาเป็นเผื่อเขาเรียกว่าอะไรอะเอาวิเคราะห์พอร์ตตัวเอง แล้วเผื่อได้เป็นแนวทางของมือใหม่ทุกคนนะครับ สิ่งสำคัญคือลองส่งไปทั้งสองคีย์แล้วลองดูกันว่า เราแต่งแบบไหนแล้วขึ้นนะ แต่หมายถึงแต่งภาพแนวไหนแล้วมันขายได้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ วันนี้ก็เป็นอะไรที่สั้นๆนะครับ เอามาให้ดูกัน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ใช่มืออาชีพ แล้วก็ยอดโหลดก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย พอที่จะไปสอนใครเขา แค่เอาประสบการณ์ของตัวเองทั้งผิดพลาดบ้าง ทั้งที่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับ มาแชร์ให้ฟังกันเผื่อใครจะได้เติบโตไปในทิศทางที่ไม่ผิดเหมือนผม <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปเนี่ย ผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่สนใจหารายได้ออนไลน์นะครับ มีความสามารถ ในการพูด มีเสน่ห์แล้วกัน ไม่ต้องมีความสามารถในการพูดเยอะแยะ มีเสน่ห์ คิดว่าตัวเองเนี่ยมีเสน่ห์ มีพอเวลาพูดแล้วเนี่ย เอ้ย ทำให้คนชอบหลงไหลอยากฟังต่อเพลิดเพลินอย่างเงี้ย ก็สมัครมาเป็น VJ กับผมได้ตามนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ แต่คลิปเนี่ย <laughs> ผมอัพตอนเช้านะ <laughs> โอเค สวัสดีครับ